กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันทำงานผ่าน ตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งที่เรียกว่า อารมณ์ความรู้สึกค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านร้าย ต่อเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เรากำลังดึงดูดมันเข้ามาค่ะ ตัวแปรสำคัญอ่ากฎแรงดึงดูดนะคะ ในตอนเริ่มต้นเราต้องรู้ก่อนค่าตัวแปรที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตและดึงดูดสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบเข้ามา ตัวแปรสำคัญก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเรานั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นเชิงลบหรือเชิงบวก เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่ สิ่งนั้นเมื่อเราปล่อยอารมณ์ความรู้สึกออกไป มันเหมือนเรากำลังเก็บสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเรา ปฏิกิริยาเคมีตัวสำคัญที่ทำให้คุณดึงดูดมันเข้ามาก็คืออารมณ์ความรู้สึกของคุณ ยิ่งคุณรู้สึกกับเรื่องแย่ๆ มาก มากๆ และมากขึ้นเรื่อยๆ ปฏิกิริยาที่มากขึ้นเรื่อยๆ กับเรื่องแย่ๆ จะดึงดูดเรื่องแย่ๆ มาให้กับคุณล้านเปอร์เซ็นต์ อารมณ์แย่คูณพลังแย่ๆ เท่ากับแย่ๆ